สวัสดีครับ วันนี้จะมา ขยายพันธุ์แก้วมังกรนะครับ ซึ่งแก้วมังกรที่บ้านนะครับ พอดีเห็นดอกมันพอดีครับผม อยู่ไหนละ อยู่ข้างบนเนี่ยครับ พอดีที่บ้านปลูกไว้ทิ้งกว้างๆไว้นะครับ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่ต้นมะกรูดครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูว่าดอกมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ดอกแก้วมังกรครับผม ดอกแรกของปีนี้ครับผม เพราะผมเพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วันครับผม เพิ่งเห็นดอกแรกครับผม เลยว่า เอ้ย เราควรขยายพันธุ์แล้วครับผม วันนี้มันขึ้นต้นมะกรูดนะครับผม หนามเจอหนามลำบากนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราจะไป ขยายพันธุ์มันดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ครับผม วันนี้เปลี่ยนหมวกครับผม เป็นเกษตรกรครับผม หลายท่านทักมานะครับ แต่ก็ยังเป็นมือใหม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินกันนะครับ สิ่งที่เตรียมก็คือ ถุงดำครับผม แล้วก็ ที่ตักดิน ซึ่งประยุกต์มาจากขวดน้ำนะครับ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับคือกองดิน แกบดำนะครับ ซึ่งสภาพนี้ทิ้งไว้นานแล้วครับผมรกร้าง เดี๋ยวแต่ยังใช้ประโยชน์ได้ครับ จัดการเลยครับผมครับผมหลังจากเรากรอกดินนะครับ ผมก็ทำจำนวน10ถุงนะครับผม เพื่อมาจะขยายพันธุ์แก้วมังกรนะครับ เดี๋ยวเราไปตัด กิ่งกันนะครับครับผมมาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งกันนะครับ สิ่งที่ต้องมีคือ มีดทำครัวเอ้ยใช่ครับผม คือพอดี มันมีมีดอย่างเงี้ยครับผมเลยได้มีดทำครัวมา เดี๋ยวจัดการตัดกันเลยนะครับ ตัดยังไงครับเนี่ย ชึบชึบ ชึบ เดี๋ยวลองตัดค่อยไปนี่ดีกว่าครับผม เดี๋ยวเรามาลองชำกันนะครับ มันมีหนามนะครับ มันจะ นิดนึง ลองดูนะครับ จริงเขาบอกว่าตัดยังไงก็ได้นะครับ ครับผมหลังจากเราปักชำเสร็จนะครับ10ถุงนะครับแต่รู้สึกว่าเราจะตัดมาเกิน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปักที่อื่นต่อนะครับ ครับผมในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับผมโดยการ ปักชำกิ่งนะครับจำนวน10ต้น พร้อมรดน้ำเรียบร้อยหลังจากรดน้ำไปก็จะมีความชุ่มชื้นพอประมาณนะครับ10ต้นของเรานะครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์แก้วมังกรนะครับ episode 1ครับผมเริ่มต้นครับต้องดูกันยาวๆครับผม ขอบคุณครับ